กาแฟอัญมณี กาแฟครีมเทียมน้ำมันรำข้าว เพิ่มภูมิคุ้มกัน เพื่อสุขภาพ ความงาม ต้านชรา ชะลอแก่ มีงานวิจัยรับรอง อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่ชอบเครื่องดื่มประเภทกาแฟและใส่ใจสุขภาพ เพราะครีมเทียมส่วนใหญ่นั้นทำมาจากน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว มีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวสูง ห้าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริโภคในปริมาณมากจะเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและมะเร็งได้ สารสำคัญในน้ำมันรำข้าว กรดไขมันอิ่มตัวเชิงเดี่ยว ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ วิตามินอี กลุ่มโทโคฟีรอล โทโคไตรอีนอล แกมมาออไรซานออน ไฟโตเตียรอล ฟีนอลิก และสควอลีน มีสารต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอีถึง สิบ เท่า ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีและเพิ่มหรือคงคอเลสเตอรอลที่ดีได้ ยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ต้านการอักเสบ เซราไมด์ เมลาโทนิน ฟอสโฟลิปิด และกรดไขมันจำเป็น บำรุงสมอง ลดความตึงเครียด ผ่อนคลาย หลับสบาย ผิวพรรณชุ่มชื้น อ่อนเยาว์ ลบเลือนรอยเหี่ยวย่นได้เป็นอย่างดี เพราะสุขภาพหาซื้อไม่ได้ แต่เราสามารถหาสิ่งที่ดี เช่นกาแฟอัญมณี เป็นรางวัลให้กับตัวเองได้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ มือความสุขในทุกๆวันค่ะ